เอาว่าสินทรัพย์ที่แพงที่สุด เออ ซี อี โอ TikTok นี่แหละ สินทรัพย์ของ TikTok ที่แพงที่สุดของ TikTok พิมพ์มาแล้วเออเพื่อนๆในห้องหรือนอกห้อง คืออะไร เออ เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามัน มันเป็นทิศทางที่ถูกเดี๋ยวจะไปให้มันถูกทางเราต้องรู้ว่าสินทรัพย์ที่แพงที่สุดของ TikTok คืออะไรอ่าพิมพ์มาเลยฮะอ่าท่านไหนทราบพิมพ์มาเลยฮะไม่ว่าอยู่นอกห้องหรือในห้องคิดเลยฮะพิมพ์มาเลยว่า สินทรัพย์ที่แพงที่สุดของ TikTok คืออะไรพิมพ์มาเลยฮะอ่า อ่าคุณเอลคุณสมายก็ทักทายอาจารย์อ่าสวัสดีครับอาจารย์เหมยม่อนยินดีฮะ ท่านคิด มันเป็นเรื่องของการคิดถูกนะเออจะได้รู้ว่าคิดถูกคืออะไร นี่แหละต้องตอบผมได้เลยนะว่าสินทรัพย์ที่แพงที่สุดของ TikTok คืออะไรพิมพ์มาเลยฮะฮ่าท่านไหนพิมพ์มาเลยฮะอ่าเดี๋ยวจะเฉลยฮะ <laughs> พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาคืออะไรฮะพิมพ์มาคุณมิวสวัสดีครับคุณมิวอ่าสวัสดีครับคุณอ่าอ่าแบบอ่ามายินดีฮะยินดีรู้จักอ่าเข้ามา อ่าอ่าคุณสมัยบอกคอนเทนต์อ่ามามามา สินทรัพย์ที่แพงที่สุดของ TikTok คืออะไรอ่าพิมพ์มาพิมพ์มาอ่าอ่าอ่า อ่าไม่แต่เพียง TikTok นั้นนะอ้าวสีฟ้าด้วยอ่าสีฟ้าอันหนึ่งอ่าไม่พอก็สีเขียวอันหนึ่งอ่ะสีแดงอ่ะหมดทั้งหมดทุกสีเลยดีไหมอ่าสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีดำของ TikTok เรานี่แหละสีดำนะสินทรัพย์ที่แพงที่สุดของ บรรดา อย่างอย่างเนี้ยออนไลน์อ่ะคืออะไรพิมพ์มาพิมพ์มา อ่าอ่าคุณสมัยก่อนแล้วแนะนำให้ผู้ชมอ่ายินดีมากฮะคุณสมัยอ่ายินดีมากทุกท่านอ่ะมามาเดี๋ยวจะได้รับความรู้แล้วนี่อ่านี่ว่าโอ้นี่มาที่ตรุษจีนด้วยเนาะเออ <laughs> เดี๋ยวเออวันนี้มีมีท่านท่านคงได้รับอังเปากันเยอะแยะนะเยอะแยะทั่วหน้ากันนะดีมากดีมากนะ คงจะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะ ขอท่านที่มาในห้องนี้ก็ร่ำรวยเศรษฐีทุกคนนะฮะเออเป็นผู้ร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะเออนะมีได้ได้แล้วเหมือนปันเนาะความรู้ก็เป็นวิทยาทานอย่างหนึ่งนะเออเป็นพลังบุญอย่างหนึ่งพลังบุญก็มีมีพร่องบุญมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งฮะมันมีพร่องเติมมันเติมมันเติมอ่ะสวัสดีคุณ คุณชาเต้อ่ะคุณแน่ฮะสวัสดีคุณท่านอ่ะตอบผมยัง สินทรัพย์ที่แพงที่สุดของ TikTok หรือสีฟ้าสีเขียวสีแดงคืออะไรครับอ่าคิดมาแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยอ่า อ่า คุณสมายก็บอกคอนเทนต์ใช่เหมือนกันใช่เหมือนกันใช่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 เหมือนกันใช่ถูกต้องเหมือนกันถูกต้องเหมือนกันอ่าเอาใหญ่ๆเลยเอาให้ใหญ่กว่านี้อ่ะอ่าคุณธนเทพจัดไปอ๋อจัดไปอ่า ขีมมาเลยฮะสินทรัพย์ที่แพงที่สุดของ TikTok หรือสีฟ้า สีเขียวอ่าสีแดงที่ท่านใช้อยู่ประจำเนี่ยเขียนมาพิมพ์มา มีเสียงอะไรแทรกครับอาจารย์ไม่มีฮะอ๋อมีเสียงประกาศเอ่อเขาเรียกเสียงตามสาย เอ่อคือบ้านของอาจารย์จะเป็นเอ่อเป็นหมู่บ้านแต่บ้านนอกนะจะมีเอ่อเสียงตามสายเขาจะประกาศว่าวันนี้เขามีประชุมอะไรมีเหตุการณ์อะไรอ่ะมีอะไรเข้ามาเอ่อเขาจะประกาศอ่าเขาเรียกเสียงตามสายในหมู่บ้านนะ อ่าโอเคเนาะอ่าพี่น้อยเข้ามาเข้ามา ตอบมาเลยเออพี่มาพี่มาอ่า อ่านว่าพี่มาเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าสินทรัพย์วันนี้บอกตรุษจีน ตรุษจีนผมจะให้สินทรัพย์ท่านเนี่ย เป็นเนื้อหาราคาแพง น่า มามามา อ่าโอเคครับ เพราะว่า ธุรกิจออนไลน์ คือธุรกิจสายสัมพันธ์ เป็นธุรกิจที่เราต้องให้ความรัก ความห่วงใย นะนะ นะ กับเพื่อนๆ กับผู้คนในโซเชียลออนไลน์ ทุกคนบนโลกนี้ เจ็ดพัน ล้านคนน่ะ เราต้องมีการให้ความรัก มันถึงจะเกิดในธุรกิจออนไลน์ ถ้าปราศจากเรื่องความรักการแบ่งปันกันให้กันอะไรแล้วแต่ สำเร็จในธุรกิจออนไลน์ยาก แม้แต่จะกดใจคอมเมนต์แชร์ ก็เป็นการให้อย่างหนึ่ง สำคัญนะ สวัสดีคุณ พี่ลอยสวัสดีคุณพี่ลอย เพราะฉะนั้น สินทรัพย์ที่แพงที่สุด ของ TikTok ไม่ว่าจะสีฟ้าสีเขียวสีแดงสีดำอะไรแล้วแต่ พี่ลอยสวัสดีค่ะ อ่าครู อ่าแม่ครูแขกสวัสดีค่ะ คืออะไรครับ คือ human asset คือผู้คน ห้า TikTok ซี อี โอ TikTok มีประชากรตอนนี้เท่าไหร่ฮะ ครึ่งหนึ่งของโลก ถ้าสมมุติว่า ประชากรของ TikTok ไม่เหลือสักคนเลยไปอยู่ในสีฟ้า สีเขียวไปหมดเลยไม่มีเลยเป็นศูนย์ นี่ฮะนี่ฮะ TikTok ก็ไม่ ก็เหมือนบริษัท บริษัทหนึ่งไม่มีอะไรเลย เพราะนั้นสินทรัพย์ ที่เขาแข่งขันตอนนี้คือฮะไม่ว่ากลุ่มต่างๆ สีฟ้าสีเขียวสีแดงสีดำต่างจะออกผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อจะยั่วแย่งชิงตลาดของผู้คนเอามาอยู่ในตัวเอง นี่คือสำคัญนี่คือการคิดถูก นี่คือเราต้องคิดถูกตาม ซี อี โอ ตามบริษัทยักษ์ใหญ่เขาคิดอย่างไร เขาคิดเขามองเห็น Human Asset เป็นมีค่าที่สุด ตัวเรา ออกมาสร้าง Person Brand ไม่ใช่เราออกมาสร้าง Per Corporate Brand หรือบริษัทเราไม่ใช่ออกมาสร้างเรื่องของ Product Brand เป็นเรื่องของ บริษัทใหญ่ๆเขาทำแล้ว เขาทำแล้วไงเขาทำเรื่องของ corporate brand product brand เขาทำแล้วไม่ต้องไปสนใจ สิ่งสำคัญคือ การมี personal brand มันมีค่ามหาศาลคิดดูสิแม้แต่แต่ ซี อี โอ TikTok ซี อี โอ สีฟ้าสีเขียวเขายังเห็นคำว่า human สินทรัพย์คนเราตัวตนเรามีค่ามหาศาล เห็นได้ยังนี่คือการคิดถูกให้ถูกต้อง เมื่อไหร่เรารู้ว่า ไม่ว่าจะสีฟ้าสีเขียวสีแดงเขามองเห็นคนน่ะมันมีสินทรัพย์ที่แพงที่สุดเขาพยายามจะครอบครอง เราก็เช่นกันเรามาในธุรกิจออนไลน์เราก็ต้องครอบครองคนให้มากสุด ต้องมีผู้ติดตามเยอะๆ จริงไม่จริง ในเมื่อว่าธุรกิจออนไลน์คือธุรกิจสายสัมพันธ์ เราต้องให้ความรักให้ความรู้สอนมีอะไรดีๆเก่งๆออกมาคุยมาสอนมาพูดมาบอก เป็นสิ่งที่ให้คุณค่า เป็น future value มันไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้วันนี้เดือนนี้มันอาจเกิดขึ้นในปีหน้าสองปีสามปีข้างหน้าได้ ท่านต้องเห็นว่าคำว่า personal brand สำคัญผมเคยหลายหลายครั้งแล้ว สำคัญมาก ตัวเรามีค่าที่สุด แขนซ้ายแขนขวาหัวแพงที่สุดใครมาซื้อแขนขาท่านท่านจะขายเท่าไหร่แพงมากเลยฮะ อ๋อนะฮะครูที่ว่าซื้อที่ซื้อทองของคนใช่ไหมครับน่าเยี่ยมมาก เยี่ยม เอาไว้ว่าเรา มีค่ามหาศาลเพียงแต่เรา ในเขาว่า เราไปเหมือนผมเมื่อวานผมคุยเรื่องอะไร การไปให้หมอมาดูอ่ะเออการไปดูหมออ่ะ ดูว่าเออ ว่าเราจะเป็นอะไรในปีสองปีข้างหน้าแล้วเราก็ไปเชื่อทำหมอแต่เราลืมเชื่อตัวเอง ตัวเรารู้จักตัวเองดีที่สุด เนี่ยบางทีเราไปอ่านอะไรเยอะแยะข้างนอกอ่านหนังสือตำราเยอะแยะผมก็เหมือนกันผมเป็นคนหนึ่งกว่ามาจบผมไปอ่าน เรียนไม่รู้อะไรไม่รู้กี่เล่มกี่วิชา คนสำเร็จก็เยอะแยะอ่านมาเยอะแยะแต่หนึ่งคือลืมอ่านตัวเอง ถ้าเรารู้จักตนเองรู้คุณค่าตัวเองปุ๊บเราจะมาสร้าง personal ได้มีคุณค่า และเราจะไม่หวั่นไหว เออบางคนทำไป สักเดือนหนึ่งโอ้เริ่มท้อแล้วไม่ไหวมาไปไม่อยากไปต่อแล้ว ท่านกำลังจะลดคุณค่าของตัวเอง